ทำไมเงินเฟ้อก็ไม่น่ากลัวเท่าไลฟ์สไตล์เฟ้อ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่ารวยขึ้นเลย สมมติเงินเดือน สามหมื่น เราก็เช่าห้องอยู่กินถูกบ้างแพงบ้าง เหลือเงินเก็บเดือนละ สามสี่ พันทยอยไปลงทุนเรื่อยๆ ก็อาจจะพออยู่ได้ จู่ๆเกิดเปลี่ยนงานทำไปสักพักเงินเดือน หนึ่งแสน ถ้าคนคุมตรงนั้นได้ก็จะไม่มีปัญหา แต่บางคนทีนี้ความคิดเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนเริ่มรู้สึกว่ามีเงินละต้องใช้จ่ายอ่ะมาเลยบ้านต้องมี
Oh yeah.
สิบ ล้านผ่อนเดือนละ สี่หมื่น รถอีโคคาร์ไม่ได้ ผ่อนรถหรูอีกเดือนละ สามหมื่น เหลือใช้กินใช้จ่ายเดือนละ สามหมื่น อ้าวเริ่มตึงละ แต่เห็นเขาไปเที่ยวกันส่งลูกเรียนแพงๆ ทีนี้อยากได้บ้างอ่ะรูดบัตรไปก่อนละกัน นิดๆหน่อยๆอาจจะไม่เป็นไร แต่พอทำไปสักพักอาจจะเกิดอาการเสพติด รู้ทั้งรู้ว่าเงินเริ่มตึงก็ต้องประหยัดลง ปัญหาก็คือประหยัดไม่เป็นแล้ว มันจะรู้สึกว่าตัวเองมันด้อยลงกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ ก็เลยนำไปสู่วังวนของการใช้เงินเกินตัว แล้วหลายคนก็พลาดจนการเงินพังทั้งๆที่เงินเดือนก็ไม่ได้น้อยด้วยนะ ทุกคนลองสังเกตดูว่าตอนนี้เราหรือว่ารอบตัวเรามีใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่บ้างหรือเปล่า